พาไปหาน้องหอมแดงในช่วงต้นปี 2025 ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษที่ใครมาเที่ยวดูโลกใต้น้ำที่ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำเทศบาลเมืองศรีสะเกษก็ต้องมาเที่ยวที่นี่ด้วยจัดให้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวห้ามพลาดในตัวเมืองศรีสะเกษท่ามกลางป่าธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ที่เราจะพาไปหาน้องหอมแดงกัน แล้วก็มีเหล่ากวนสัตว์มากมายข้างในนี้อีกด้วย ค่าเข้าผู้ใหญ่35เด็ก 10 บาทที่นี่เขาจะเป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นนกยูงขาวแล้วก็ครอบครัวน้องนาคแล้วก็มีสายพันธุ์ลิงต่างๆทั้งชะนีแก้มขาวค้างเทาแล้วก็ครอบครัวเมียนแคทที่กำลังขุดดิน และก็เหล่าน้องกวางที่อยู่เป็นฝูง และสีสันของที่นี่นั้นก็คือครอบครัวฮิปโปโปเตมัส เห็นอย่างนี้นะทุกคนในธรรมชาติเขาวิ่งไวเดอร์จะบอก และแน่นอนว่าน้องหอมแดงของเราตัวโตขึ้นเยอะเลย กว่าจะขึ้นมาโชว์ตัวแต่ละทีก็แหมเล่นนอนโชว์ท้องใต้น้ำซะเลย ส่วนมากน้องอาจจะชอบอยู่ในน้ำซะมากกว่า แล้วถ้าถัดมาก็จะเป็นบ่อจระเข้น้ำจืดแล้วก็น้องหมีควาย ชอบในการที่จะลุกไปกินผลไม้ของเขามากทุกคน แล้วก็มีหมีหมาที่เหมือนหมาตัวใหญ่ๆเลย ยิ่งถ้ามองจากด้านบนดูยังไงนี่ก็หมาร็อตไวเลอร์ชัดๆ คือในนี้จะมีก๊วนสัตว์อีกมากมายที่ต้องใช้เวลาในการเดินดูเลยก่อนกลับก็อย่าลืมแวะไปให้อาหารปลาด้วย และอยากจะบอกว่าที่นี่คืออุดมสมบูรณ์มากๆทั้งหนองน้ำและผืนป่า ที่ใครมาเที่ยวที่จังหวัดศรีสะเกษต้องปักหมุดคลิปนี้ไว้ด้วย เพราะสะดวกจะรีวิว บอกเลยว่าห้ามพลาด